สุดที่รักนักฆ่าพเนจร
ตอนที่ 21 แมงป่องพิษ ชายร่างผอมแห้งจนหนังหุ้มกระดูกผู้หนึ่งค่อยๆเดินออกมาจากตรงหัวมุม ใบหน้าที่ใครเห็นก็จำแทบไม่ได้ดูไม่ออกว่าอายุมากน้อยเท่าใด เขาแอบอยู่ตรงนั้นเนิ่นนานนึกไม่ถึงว่าจะไม่มีผู้ใดสังเกตเห็น ชายชุดแดงขมวดคิ้วไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดพริบตาที่เขาเห็นชายคนนี้ที่ต่อให้โยนเข้าไปในกลุ่มคนก็คงไม่มีใครเหลียวมองเป็นครั้งที่สอง จู่ๆก็เกิดอาการสั่นสะท้านขนลุกซู่แผ่รามขึ้นมาจากกระดูกสันหลัง เขาอดมองอีกฝ่ายตาไม่กระพริบและรีบปรับท่าทางของตนเองไปพร้อมกับก้าวเดินของชายคนนี้ไม่ได้ ต่อมาชายชุดแดงก็เอ่ยถามอีกครั้งค่อนข้างระแวดระวัง เจ้าเป็นใครคาแรกโจจูซูเผลออยากจะตอบเหมือนเช่นที่เคยตอบผู้เสียงด้วยประโยคลวกๆว่า ข้าเป็นเพียงคนไร้ชื่อเสียงเรียงนาม แต่พอก้มหน้ากวาดตามองไปเห็นรอยช้ำที่คอของจางเฉิงหลิง ในใจพลันคิดว่าตนเองแสร้งทำตัวน่าสงสารในราชสำนักมาครึ่งชีวิต จะต้องมาต้อนรับขับสู้ไอ้คนที่มันทำตัวลับๆล่อๆกลุ่มนี้อย่างเกรงอกเกรงใจด้วยเหตุใดกัน ความยโสโอหังดังนักดาบพเนจรในกระดูกของเขาถูกสะกดกั้นมานานเกินไปแล้ว สายตาของ โจจูซูกวาดมองชายเหล่านั้นที่เห็นชัดว่ากำลังประหม่ารวมถึงคนชุดแดง เขาหัวเราะเสียงเบาเอ่ยขึ้นว่าแล้วเจ้าเป็นใครกันถึงได้มาเสอะถามข้าว่าข้าเป็นใคร ชายชุดแดงหางตากระตุกค่อยๆหดฝ่ามือกลับเข้าไปในแขนเสื้อ หากตอนนี้มีใครเห็นฝ่ามือของเขาก็จะพบว่าบนผิวหนังนั้นมีไอสีดำชั้นหนึ่งลอยวนขึ้นมาอย่างช้าๆปานสีเลือดบนหน้าก็ดูราวจะเข้มขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย หลายคนที่ตอนแรกยืนอยู่ข้างเขาเผลอกระจายตัวกันออกไปเล็กน้อยต่างส่งสายตาให้กันเป็นใน ล้อมเจอจูซูและชางเฉิงหลิงไว้ เจอจูซูไม่ใส่ใจแม้แต่น้อยเขาก้มลงไปฉวยคอเสื้อจางเฉิงหลิงโดยไม่เห็นผู้อื่นอยู่ในสายตา ดึงเด็กหนุ่มให้ลุกขึ้นจากพื้น เจ้าหนูลุกขึ้นมาซะ จะหมอบราบคาบแก้วอะไรถึงเพียงนั้น จะหมอบราบคาบแก้วอะไรถึงเพียงนี้ จางเฉิงหลิงตะลึงงันไปเล็กน้อยพินิจมองโจจูซูที่ใส่หน้ากากอีกชั้นด้วยความประหลาดใจท่าทางยังดูสับสนงงงันอยู่ ชายชุดแดงเอ่ยอย่างอดทน พี่ชายท่านนี้พวกเรามีธุระเล็กน้อยจึงต้องมาถามเด็กคนนี้เจ้าอย่า คำว่าแส่หาเรื่องชาวบ้านยังไม่ทันได้เอื้อนเอ่ยออกมาก็เห็นเจอจูซูลงมือว่องไวปานฟ้าแลบ ใช้ท่าทางเช่นเดียวกับชายชุดแดงเมื่อครู่ไม่ผิดเพี้ยนบีบคอคนที่จงใจล่อลวงจางเฉิงหลิงออกมา คนผู้นั้นพลันตกใจความจริงแล้ววรยุทธ์ของเขาก็มิได้กระจอกงอกง่อยแต่กลับคาดไม่ถึงว่าชายที่ผอมกระหล่องก่องแก่งไม่ต่างจากโครงกระดูกจะเคลื่อนไหวราวกับปีศาจยังไม่ทันได้หลบหลีกส่วนที่เปราะบางที่สุดก็อยู่ในมือของฝ่ายตรงข้ามเสียแล้ว คนที่ฝึกยุทธมาบ้างจะรู้ว่าตำแหน่งลำคอและหน้าอกคือจุดสำคัญ เป็นตำแหน่งที่ต้องป้องกันอย่างแน่นหนาที่สุดถึงแม้จะไม่ตั้งใจ แต่ส่วนใหญ่ก็จะป้องกันด้วยสัญชาตญาณ ใครก็ตามที่กล้าลงมือจู่โจมบริเวณคอของผู้อื่น ปกติแล้วหากไม่ใช่เพราะคู่ต่อสู้อ่อนแอเกินไปก็แสดงว่าคนผู้นั้นต้องเชื่อมั่นในความแข็งแกร่งของตนเองเป็นอย่างมาก โจจูชูฉีกยิ้มร้ายกาจขณะกล่าว ข้าเป็นปู่เจ้าหรือ ชายที่ถูกเขาบีบคอตะลึงงันเป็นอันดับแรกก่อนจะเดือดดาลถึงขีดสุดตั้งใจจะด่าสาดอย่างไม่สนใจใยดีสิ่งใดแล้วเจ้าเจ้าเจ้า ทว่าเพิ่งจะระบายออกไปได้คำเดียวโจจูซูก็เพิ่มแรงที่มือกระทันหันวาจาหยาบคายของชายผู้นั้นจึงกลายเป็นเสียงร้องแหลมแหบแห้งไปท่ามกลางความตื่นตระหนกยกมือขึ้นหมายจะซัดไปที่หน้าอกโจจูซูพวกเขาทั้งสองคนอยู่ใกล้กันมากได้ยินเพียงเสียงร้องตะโกนอันน่าเวทนาแปร่งหูยังไม่ทันเห็นอีกฝ่ายลงมือด้วยซ้ำแขนสองข้างก็หลุดจากข้อต่อห้อยตกลงมาเสียแล้ว ครั้นได้ยินโจจูซูรากเสียงยาวอีกหนแล้วถามเบาๆว่าเจ้าว่าข้าเป็นปู่เจ้าใช่หรือไม่ ชายชุดแดงตวาดเจ้าจะเอาอย่างไร โจจูซูค่อยๆหันไปทางคนถามยิ้มเยาะขณะเอ่ยข้าก็มีธุระเล็กน้อยที่ต้องถามเจ้าเดรัจฉานนี่เจ้าอย่าแส่หาเรื่อง กระดูกและเส้นเอ็นบนหลังมือเขาปูดขึ้นมาทันใดชายผู้นั้นยังไม่ทันได้แค่นเสียงขึ้นจมูกก็ตาเหลือกกระตุกทีหนึ่งและแน่นิ่งไปไม่รู้ตายหรือยัง พอโจจูซูปล่อยมือชายผู้นั้นก็ทรุดลงกับพื้นดังคนไร้กระดูกชั่วขณะนั้นคนสองคนก็พุ่งตัวเข้ามาพร้อมกันคนหนึ่งพุ่งไปทางจางเฉิงหลิงที่เพิ่งจะยืนได้มั่นคงอีกคนถือตะขอยาวด้วยมือข้างเดียวพุ่งตรงไปทักทายโจจูซูพร้อมกับลมที่คลุ้งกลิ่นคาวเลือด โจจูซูไม่แม้แต่จะหลบเตะเท้าออกไปด้วยมุมที่ไม่มีผู้ใดคาดคิด ลูกเตะนี้โดนเข้ากลางอกของชายที่ถือตะขอพอดิบพอดีคนผู้นั้นกระอักเลือดออกมาคำหนึ่งก่อนกระเด็นออกจากที่นั่น กระแทกโดนผู้ที่ลอบจู่โจมจางเฉิงหลิงอย่างประจวบเหมาะทั้งคู่จึงกลิ้งไปด้วยกันดุจกระบวยน้ำเต้า โจจูชูนิ้วหน้าหิ้วหลังคอจางเฉิงหลิงขึ้นมาเหมือนจับลูกแมวด้วยท่าทางเมินเฉยโยนเด็กหนุ่มไปด้านหนึ่งกล่าวอย่างหมดความอดทนเจ้าหนูเกะกะเสียจริงไปยืนนิ่งๆอยู่ตรงโน้นไป จางเฉิงหลิงรู้สึกว่าตัวเบาหวิวคล้ายถูกโยนไปยืนนิ่งที่มุมกำแพงอย่างไร้น้ำหนักพริบตานั้นเขาเบิกตากว้างเล็กน้อยปากอ้าค้างพยายามเค้นเสียงเรียกสองคำว่าอาจารย์แต่กลับไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ชายชุดแดงไม่ขยับขณะที่คนอื่นกรูไปหาเจอจูซูกันหมดจางเฉิงหลิงมองจนไม่อยากกระพริบตาเขาจำได้ว่าตอนเด็กท่านพ่อเคยบอกว่าวรยุทธ์มีหลากหลายเส้นทางมีทั้งผู้ที่แข็งแกร่งดุจหินผามั่นคงดั่งไทซานมีทั้งผู้ที่ปราดเปรียวดุดันร้ายกาจทลายราบแม้กำแพงเหล็กที่แข็งแกร่งมีทั้งผู้ที่เหมือนพายุฝนโหมกระหน่ำว่องไวดุจสายฟ้าทว่าวรยุทธ์พวกนี้ล้วนเป็นวรยุทธ์ที่มองเห็นได้แต่ที่ร้ายกาจที่สุดก็คงเป็นวรยุทธ์ไร้รูปไร้เสียงมิอาจบรรยายได้มองแวบแรกดุจดังหยาดฝนในฤดูใบไม้ผลิให้ความชุ่มชื่นโดยไร้ซุ้มเสียงแต่สรุปไว้ได้ใน8คำ ชดช้อยฉับไวยกหนักเหมือนเบา ตอนนี้ในที่สุดเขาก็เข้าใจแล้วว่าอะไรที่ว่ายกหนักเหมือนเบาคนเหล่านั้นถือตะขอที่เหมือนกันไม่มีผิดเพี้ยนหากตั้งใจมองให้ดีจะเห็นว่ารูปลักษณ์ของมันคล้ายเหล็กในที่หางของแมงป่องอีกทั้งยังทอประกายแสงสีฟ้าจางๆให้ความรู้สึกอึมครึมเย็นยะเยือกลึกลับจางเฉิงหลิงไม่รู้ว่าคนเหล่านี้ก็คือแมงป่องพิษที่มีชื่อเลียงลือที่มีชื่อ เสียงเรื่องชื่อลือชา ชื่อเสียงเรื่องชื่อลือชาเป็นกลุ่มคนร้ายฆ่าคนปล้นสะดมขอเพียงมีเงินก็สามารถทำได้ทุกอย่างต่ำช้าเร็วทรามทำสิ่งที่ผู้คนรู้สึกขยะแขยงได้ทุกประเภท เพียงแต่ยามนี้พวกเขาต่างไม่เหลือเค้าเดิมเท่าใดนักโจจูซูขยับเท้าเล็กน้อยดั่งคนขี้เกียจบางคราวที่ทุกถอยก็ ก้าวเพียงครึ่งก้าวหรือหนึ่งก้าวเขาสู้ด้วยมือเปล่าร่างกายอ่อนนุ่มเป็นอย่างมากราวกับไร้กระดูกเดินเซไปเซมาทว่าคนที่ถือตะขอพวกนั้นกลับไม่มีผู้ใดเข้าใกล้เขาได้มือเท้าที่นุ่มนิ่มเช่นนี้พอถูก ยกแค่เพียงน้อยนิดถึงได้รู้อิทธิฤทธิ์ของมันจางเฉิงหลิงจ้องอยู่ครู่หนึ่งจึงตระหนักได้ในฉับพลันรู้สึกละลานตาไปหมดทั้งยังเวียนหัวไม่น้อย เวลาผ่านไปไม่ถึงหนึ่งก้านธูปแมงป่องพิษ13ตัวก็ล้มคว่ำไม่เหลือ พริบตานั้นเลือดในตัวจางเฉิงหลิงก็เริ่มพุ่งพล่านอดกำหมัดแรงๆไม่ได้โจจูซูสะบัดเสื้อเบาๆยืนประจันหน้ากับชายชุดแดงโดยไม่เอ่ยสิ่งใดพินิจพิเคราะห์อีกฝ่ายครู่หนึ่งทันใดนั้นเขาก็เอียงคอหลีตาและเอ่ยถาม ปานบนหน้าเจ้าชาวบ้านต่างพากันเรียกว่าฝ่ามือปีศาจหรือว่าที่แท้เจ้าก็คือผีผู้เฒ่าชุนติงตัวหายนะผู้นั้น ชายชุดแดงหน้าถอดสี โจจูซูยิ้มเยาะเอ่ยต่อหุบเขาภูตผีมีกฎหากเป็นผีร้ายแล้วก็จะไม่ใช่คนอีกต่อไปไม่เปิดเผยตัวในที่แจ้งเว้นแต่กลางเดือนเจ็ด เว้นแต่กลางเดือนเจ็ด เพราะฉะนั้นจึงไม่มีเหตุผลที่จะออกมาแต่เจ้าช่างใจกล้านะกลางวันแสกๆยังกล้ามาลงมือในเขต ต้งถิง กลางเดือนเจ็ดหมายถึงเทศกาลจงหยวนเทศกาลอีหลันเผิงหรือวันศาสตร์จีนซึ่งจัดขึ้นในวันที่15ตามปฏิทินจันทรคติของจีนเพื่อบูชากราบไหว้บรรพบุรุษเป็นวันที่นรกปล่อยภูตผีขึ้นมาเยี่ยมญาติในโลกมนุษย์ ชายชุดแดงกัดฟันกรอดกล่าวว่าเจ้าปากมากเกินไปแล้วยังไม่ทันสิ้นเสียงเจ้าตัวก็กลายเป็นเงาสีแดงเข้มโถมเข้าใส่โจจูซูตัวเขาตลบอบอวนด้วยกลิ่นเหม็นที่อธิบายไม่ถูกดังกลิ่นคาวผสมกับกลิ่นศพเน่าลมแรงปะทะเข้ามาจนแทบมองเห็นได้ไม่ชัด โจจูซูถีบตัวพรวดลอยขึ้นกลางอากาศถอยออกไปไกลสามจังชายชุดแดงเบี่ยงหมัดออกไปแต่พลาดเป้าจางเฉิงหลิงเห็นชัดถนัดตาว่าบนพื้นที่ที่โจยูซูเหยียบในตอนแรกเกิดเป็นรอยเว้าลงไปเป็นรูปฝ่ามือต้นหญ้าหลายต้นที่กำลังสั่นกรอบแกรบท่ามกลางลมฤดูใบไม้ร่วงเหี่ยวเฉาลงด้วยความเร็วที่มองเห็นด้วยตาเปล่า เด็กหนุ่มเงยหน้ามองด้วยอาการตื่นตะลึงนึกไม่ถึงว่าชายชุดแดงหน้าตาน่ากลัวผู้นี้จะเป็นผีผู้เฒ่าซุนติ่งในตำนานผู้นั้นเป็นคนร้ายที่สังหารหมู่อินเก๋อกับฟางผู้จื้อ โจจือซูหยิบไม้ติดมือมาหนึ่งกิ่ง หยิบกิ่งไม้ติดมือมาหนึ่งกิ่งส่งเสียงคำรามเบาๆแล้วเสียบเข้าไประหว่างมือสองข้างของผีผู้เฒ่าตรงๆใบไม้บนกิ่งก็เฉาตายอย่างรวดเร็วโจจูซูสีหน้าเรียบเฉยไม่ได้ปล่อยมือทั้งยกและผลัก ถ่ายกำลังภายในผ่านกิ่งไม้ที่เห็นชัดว่าอ่อนนุ่มและเหนียวน่าดูผีผู้เฒ่ารู้สึกว่ามันคล้ายกับมีชีวิตและมีแรงยึดหน่อยๆภายใต้ความตกตะลึงขณะที่เขาจะถอยไปข้างหลังฝ่ามือของเจอจูซูก็ประชิดมาถึงท้องน้อยเขาแล้วผีผู้เฒ่าอาศัยแรงนั้นตีลังกาอย่างทุลักทุเล ถอยหลังไป 3-4 ก้าวหน้าซีดขาวกว่าจะยืนได้มั่นคงก็แทบแย่โจจูซูโยนกิ่งไม้ที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายมรณะจวนเจียนจะลามมาถึงฝ่ามือไปด้านข้างจากนั้นรวบแขนเสื้อลงเล็กน้อยยืนด้วยท่าทางเคร่งขรึม ผีผู้เฒ่าเป็นคนที่รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางพอร่างหล่นลงสู่พื้นก็ไม่ลังเลแม้เพียงอึดใจอาศัยแรงที่สะท้อนกลับไปด้านหลังกระโดดขึ้นลง 2-3 ทีก็หายลับไปชวบ จางเฉิงหลิงรีบบอกเขาหนีไปแล้วเจอจูชูมองเขาแวบหนึ่งอย่างไม่ยี่หระหมุนตัวเดินไปยังทิศทางตรงกันข้ามจางเฉิงหลิงรีบตามไปพร้อมกับร้องเรียกอาจารย์อาจารย์ เจอจูชูชะงักฝีเท้าขมวดคิ้วเอ่ยใครเป็นอาจารย์เจ้า
นักรบพเนจรตอนที่
จางเฉิงหลิงตามไปด้วยอย่างไร้ยางอายเกาะแขนขาแล้วเงยหน้าบอกอย่างมั่นใจว่าข้าว่าแล้วเชียวท่านคืออาโจคือผู้มีพระคุณท่านคืออาจารย์นอกจากเขาแล้วผู้ใดเล่าจะมีน้ำเสียงติดจะรำคาญเช่นนี้ผู้ใดเล่าจะมีมือที่ผอมแห้งแต่ว่าอบอุ่นปานนี้แถมยังมีวิชาตัวเบาที่ราวกับภูตผีปีศาจด้วยนอกจากท่านอาโจแล้วเวลานี้ยังมีผู้ใดปลีกตัวจากฝูงชนมหาศาลออกมาเพียงลำพังเพื่อช่วยชีวิตเขาอีก จางเฉิงหลิงปักใจเชื่อว่าเป็นเขาแน่ไม่มีทางผิดพลาดเด็ดขาด เดิมทีเจอจูซูก็แต่งหน้าแต่งตามาอย่างลวกๆไม่คิดว่าจะปิดบังผู้ใดได้อยู่แล้วนึกไม่ถึงเลยว่าเด็กเหลือขอคนนี้จะมองออกกระนั้นเขาก็รู้สึกว่าล้มเหลวอยู่บ้างเลยจะใช้วิธีสลัดอีกฝ่ายออกไปอย่างชาญฉลาดเจ้า เขายังเอ่ยไม่ทันจบสายตาพลันเย็นวาบดึงจางเฉิงหลิงเข้ามากอดไว้สลับเท้าก้าวหลบไปด้านข้างจางเฉิงหลิงยังไม่ทันตั้งตัวรู้สึกว่าพริบตานั้นมีลมแผ่วเบาปาดผ่านไปแขนสองข้างที่โอบกอดเขาไว้เหมือนจะแข็งทื่อไปเล็กน้อยชั่วครู่ก็ได้ยินโจจูซูตวัดเสียงเย็น ลนหาที่ตาย ฝ่ามือฟาดเฉียงออกไปคนร้ายที่ลอบโจมตียังไม่ทันกระโดดขึ้นมาเขาก็เอียงหักไปด้านข้างแล้วจางเฉิงหลิงจ้องมองไปเห็นผู้ที่ลอบจู่โจมนึกไม่ถึงว่าจะเป็นคนดวงซวยคนแรกที่ถูกโจจูซูบีบคอไม่มีผู้ใดคาดคิดว่าคนผู้นี้จะเชี่ยวชาญการหายใจแบบเต่าไม่ครู่นี้จึงทำเป็นแกล้งตายครู่ต่อมาเขาก็ถูกโยนไว้อีกข้างโจจูซูก้าวขาตั้งท่าจะเดินจากไปจางเฉิงหลิงมีหรือจะยอมปล่อยเขาไปอีกจึงรีบตามไปด้วยอย่างหน้าด้านๆอย่างไรก็ตามเขากลับรู้สึกว่าตาลายเงาร่างของคนผู้นั้นแวบหายและไม่ได้อยู่ข้างหน้าแล้วจางเฉิงหลิงรู้ว่าวิชาตัวเบาของอาจารย์นั้นเป็นเลิศต่อให้ตนเองฝึกอีก 30-40 ปีก็ยังไม่แน่ว่าจะตามทันเขารู้สึกเสียใจเป็นที่สุดอาจารย์เด็กน้อยเอ่ยเรียกเสียงอ่อยร้อนใจจนน้ำตาไหลลงมา เป็นเวลานี้เองที่ได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆก่อนที่คนชุดเทาจะโผล่มาจากกลางอากาศขวางทางโจซูชูไว้พอดิบพอดียกแขนขึ้นเกี่ยวเอวชายหนุ่มร่างผอมเหมือนคำนวณเวลาที่จะเข้ามาก่อกวนไว้แล้วโจจูซูหมุนตัวกลางอากาศแต่ไม่รู้ว่าเหตุใดร่างจึงแข็งค้างถูกคนชุดเทากอดเข้าเต็มรัก เจ้าของซุ้มเสียงที่คุ้นเคยและแสนน่าชังนั้นเอ่ยขึ้นว่า อาจารย์พ่อพระโจเจ้ารีบร้อนเช่นนี้เพราะเหตุใดเลย หลังจากที่คนทั้งสองร่อนลงสู่พื้นโจจูซูก็เค้นเสียงขึ้นจมูกทันทีโอบตัวเองด้วยแขนข้างขวาหากเว่นเคอสิงในชุดเทากับฉีกแขนเสื้อเขาออกอย่างไม่เกรงใจทั้งยังจงใจฉีกทางแนวนอนอีกด้วยเหมือนตนเองตัดแขนเสื้อไปแล้วก็จะต้องลากคนอื่นลงน้ำไปด้วยทว่าครู่ต่อมาเวินเคอสิงก็กลับขมวดคิ้วบนแขนขวาของเจอจูซูมีรอยแผลเล็กๆ2 รอยดูคล้ายถูกแมลงมีพิษต่อยจนกลายเป็นสีม่วงเวินเคอสิงบอกข้าก็นึกแล้วเชียวว่าเหตุใดเจ้าถึงแผ่นเร็วเช่นนี้ที่แท้ก็ถูกแมงป่องพิษต่อยจริงเสียด้วยจางเฉิงหลิงนึกไม่ถึงว่าจะเป็นเช่นนั้นเขาหันไปมองคนตายที่เมื่อครู่รอบจู่โจมพวกเขาแวบหนึ่งราวกับเข้าใจอะไรบางอย่างหน้าพลันซีดเผือด โจจูชูยังไม่ทันได้พูดอะไรเว่นเคอสิงก็ลงมือรวดเร็วปานฟ้าแลบผนึกจุดชีพจรใหญ่หลายจุดพร้อมสั่งว่าเจ้าเงียบก่อน ต่อมาเขาล้วงแม่เหล็กออกมาจากอกเสื้อดูดเข็มเล็กๆที่เหมือนขนวัวออกจากเนื้อของโจจูชูอย่างระมัดระวัง จากนั้นก็โน้มตัวลงไปใช้ปากดูดเลือดพิษให้ชายหนุ่มอย่างไม่ยี่หระ โจจูชูตัวแข็งเป็นหินในพริบตา ตัดแขนเสื้อเมื่อกี้หมายถึงชายรักชายนะครับ ทั้งยังจงใจฉีกแนวทนอนไปด้วยเหมือนตนเองตัดแขนเสื้อ <laughs> เมื่อกี้ ตัดแขนเสื้อหมายถึงชายรักชายเป็นจำนวนนี้จบตอนนะครับขอบคุณครับ ตอนต่อไป22หัตถี